เช็ครับบอลญี่ปุ่นเข้าถึงตัวเร็ว ซ้อมปรีซีซั่น 2023 หนักกว่าครั้งก่อน เช็คสุภโชค สารชาติ แนวรุกฮอกไกโด คอนซาโดเล่ ซัปโปโร อัปเดตความพร้อมล่าสุดในช่วงปรีซีซั่น 2023 ก่อนเปิดฤดูกาลใหม่กลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ รับปีนี้เน้นวิ่งมากกว่าครั้งที่ผ่านมา ดาวเตะวัย 24 ปี ลงอุ่นเครื่องให้ต้นสังกัดในช่วงปรีซีซั่นพบกับทีมระดับทั้ง J1 และ J2 เจ้าตัวยอมรับแทบจะไม่มีเวลาให้คิดนาน เพราะบอลญี่ปุ่นผู้เล่นทีมคู่แข่งจะเข้าบอลเร็วมาก ต้องคิดเร็วทำเร็ว ควรคิดล่วงหน้าก่อนบอลมาถึงตัว ส่วนการฝึกซ้อมปีนี้เน้นวิ่งมากเป็นพิเศษกว่าครั้งที่ผ่านมา เพราะบอลลีกญี่ปุ่นใช้เวลาพักนานกว่าปกติในช่วงพักเบรกให้ฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์เมื่อปลายปีที่แล้วนั่นเอง เจ้าตัวรับหลังจากฝึกซ้อมเสร็จ เข้าที่พักเดินถึงเตียง ก็หลับยาวเพราะเหนื่อยล้าจากการฝึกซ้อม นอกจากนี้ยังเผยถึงความแตกต่างระหว่างทีมระดับ J1 กับ J2 โดยทีม J1 จะเน้นสายแท็กติกมากกว่า ส่วนทีม J2 จะเน้นสายพละกำลังความฟิต การวิ่งเป็นส่วนใหญ่ ส่วนเป้าหมายในปีนี้ เจ้าเช็คก็อยากลงเล่นให้กับทีม เยอะกว่าเมื่อซีซั่นที่แล้ว จะลงตัวจริงหรือตัวสำรอง ก็จะทำให้เต็มที่ โดยอยากยิงประตู และทำแอสซิสต์ให้ทีมด้วย อยู่ไทยอีก 1-2 ปี ปิยพงษ์ชูสองเหตุศุภณัฏฐ์จะเป็นแข้งไทยที่ประสบความสำเร็จที่สุด ปิยพงษ์ผิวอ่อน เชื่อว่าศุภณัฏฐ์ เหมือนตาจะเป็นแข้งไทยประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์นักเตะไทย หลังจากที่ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ดาวเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โชว์ฟอร์มสุดโหด ยิง 7 ประตู 6 แอสซิสต์จาก 18 นัดในรีโว่ไทยลีก 2022-2023 ก่อนหน้านี้มีเสียงชื่นชมในโลกออนไลน์ว่า เจ้าแบงค์พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาได้อย่างก้าวกระโดด หลังไปฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ซิตี้ โดยปิยพงษ์ผิวอ่อน ตำนานกองหน้าทีมชาติไทย เชื่อมั่นว่าศุภณัฏฐ์จะประสบความสำเร็จที่สุดในอนาคต โดยเขาได้กล่าวว่า ผมไม่แปลกใจเลยที่ฟอร์มจะดีขนาดนี้ เพราะได้รับการบ่มเพาะจากบุรีรัมย์มาอย่างดีเยี่ยม ด้วยพรสวรรค์ที่เขามี บวกพรแสวงที่บุรีรัมย์หาให้ มันเติมเต็มนักฟุตบอลรุ่นใหม่แบบนี้ที่ต้องการ ผมเคยบอกแล้วว่านักฟุตบอลคนนี้จะเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยเคยมีมา แม้มันจะยากหน่อย แต่ด้วยศักยภาพของเขา มันถึงเล่นได้ทั้งตัวจริง ทีมชาติไทยชุดใหญ่ โอลิมปิก และเอเชียนเกม ลือหนักกวงไห่เตรียมเก็บกระเป๋าซบยักษ์ไทยลีก หลังจากเหงียนกงไห่แนวรุกซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามถูกส่งลงไปเล่นในลีกระดับ 5 เป็นที่เรียบร้อยมีแววที่จะหมดอนาคตกับพอ FC ในฝรั่งเศสเป็นที่แน่นอนแล้วที่สำคัญพอ FC ได้จัดการเซ็นแนวรุกคนใหม่อย่างควนตินบุสกาดจากลีกอึงฝรั่งเศสเข้ามาแทนที่เหงียนกวงไห่ล่าสุดกลายเป็นกระแสข่าวอย่างหนักที่เวียดนามว่าเหงียนกวงไห่ถึงเวลาเตรียมตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่อาเซียนโดยเป้าหมายมุ่งไปที่ไทยลีกลีกสูงสุดของไทย ในรายงานระบุว่าทีมชั้นนำของไทยมีความสนใจในตัวของเหงียนกวงไห่อย่างไรก็ตามเหงียนกวงไห่จะต้องตัดสินใจในเรื่องนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยมองข้ามไทยลีกและเลือกที่จะย้ายไปที่ฝรั่งเศส สำหรับเหงียนกวงไห่3เกมหลังสุดกับทีมชุดใหญ่ลงสนามไป2นาทีและกับทีมสำรองในลีกระดับ 5 ลงเล่นไป82นาทีไม่สามารถช่วยทีมเอาชนะคู่แข่งได้ สิงห์เจ้าท่าในยุคมาดามแป้ง8ปีเป็นโค้ชไป17ครั้ง กลับมาวนลูปใหม่สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ในยุคของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำประธานสโมสรได้เป็นโค้ชไปแล้วถึง17ครั้งและสังเวยไปแล้ว14รายโดยแมตต์ฮอลแลนด์คือคนล่าสุด หลังจากที่ประธานหญิงคนแรกที่ทำหน้าที่เป็นประธานสโมสรในศึกฟุตบอลไทยลีกเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2558 ซึ่งเป็นระยะเวลาผ่านมาแล้วเกือบ 8 ปีเต็มมาดามแป้งพาการท่าเรือ FC ได้เพียงแชมป์เดียวเท่านั้นคือ FA Cup 2019 ขณะเดียวกันเคยตกชั้นในปีแรกที่เข้ามาทำทีมแต่กลับสู่ลีกสูงสุดภายในปีเดียวสำหรับการท่าเรือ FC ในยุคของนนท์พันธ์ล่ำซำมักถูกพูดถึงกันอยู่บ่อยๆในเรื่องการเปลี่ยนเฮดโค้ชที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาซึ่งตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ทำหน้าที่ประธานสโมสรมาดามแป้งมีการเปลี่ยนเฮดโค้ชไปแล้วถึง 17 ครั้งและล่าสุดคือแมตต์ฮอลแลนด์กุนซือรักษาการที่ต้องอำลาแพทสเตเดียมโดยการเปลี่ยนโค้ชในยุคมาดามแป้งมีดังนี้ปี 2558 4 ครั้ง 5 คนได้แก่สมชายช่วยบุญชุ่มไพบูลย์เลิศวิมลรัตน์แกรี่สตีเวนสมชายสับเพิ่มมาซาฮิโร่วาดะ 2559 1 ครั้ง 2 คนมาซาฮิโร่วาดะเจเด็ดมีลาภ 2560 2 ครั้ง 3 คนเจเด็ดมีลาภเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเจเด็ดมีลาภ 2561 0 ครั้ง 1 คนเจเด็ดมีลาภ 2562 1 ครั้ง 2 คนเจเด็ดมีลาภโชคทวีพรหมรัตน์ 2563 2 ครั้ง 3 คนโชคทวีพรหมรัตน์เจเด็ดมีลาภสราวุฒิพันธ์ 2564 2 ครั้ง 3 คน สราวุธตีพันธ์ ดุสิตเฉลิมแสน สราวุธตีพันธ์ 2565 4 ครั้ง 5 คน สราวุธตีพันธ์ วิรยุทธ์บินอับดุลเลาะมาน ชั่วคราว เจเด็ดมีลาภ สกอตคูเปอร์ แมตต์ฮอลแลนด์ ชั่วคราว 2566 1 ครั้ง 3 คน แมตต์ฮอลแลนด์ โชคทวีพรหมรัตน์ สุรพงษ์คงเทพ คุมร่วมกัน